อ๋อเจ้าพวกโจรทั้งหลายฉันจะจัดการแกไปส่งตำรวจดีวาดรูปนะครับจับโจรวืบแปะ <laughs> นี่ครับ easy มากๆอันต่อมาเขาบอกว่าให้วาดเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็กลิ้งลงมาเลยปึ๊บโอ้โหเป็นภาพ slow motion นะครับ <laughs> อันนี้ก็วงกลมเหมือนการวาดวงกลมนะครับแล้วก็กลิ้งลงมาปึ๊บดีเป็นยังไงล่ะ อันนี้มีโจรสองคนนะครับต้องขีดมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็โดนปึ๊บโดนไปคนหนึ่งแล้วแล้วก็ข้างล่างโอ้โห ลงจากกล่องไปเลยอันนี้ไม่มีเส้นปะให้เราแล้วนะครับเราต้องวาดเองอันนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันป้าบโดนไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราต้องช่วยผู้หญิงคนนี้นะครับเขาบอกว่าเฮลช่วยด้วยช่วยด้วยเรียบร้อยโอ้โหดีนะเราไม่ทำตรงกลางอ่าข้างล่างมีระเบิด ที เอ็น ที เพราะฉะนั้นเราต้องกดปุ่มนะครับตูมโอ้โหปิว โอ้โหดักปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอนี่ฉันวาดเป็นขีดอย่างนี้โดนซาแท่งเหล็กพิฆาตอ่ามีปุ่มสวิตช์อยู่นะครับแล้วก็มีนวมสองข้างเพราะฉะนั้นเราต้องกดปุ่มบืบลงมาโดนเด้ง ต่อตอร์ปิโดหมัดยางยืดอ่าอันนี้แค่ทำลายกล่องใช่ไหมวืบลงมาตูมโดนมามันต้องใช่แน่ๆมีปุ่มตรงกลางอย่างนี้ต้องเอาให้โดนระเบิด ที เอ็น ที อันนี้ต้องวาดรูปถ่วงน้ำหนักให้ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็มีหนามแหลมคมอยู่ข้างบนได้เลย วาดเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับคล้ายๆตู้เซฟแล้วก็ขึ้นไปแบบ slow motion เอาละครับมีคนขอความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าตอนนี้โจรกำลังทำลายกล่องเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายโจรก่อนดิโอ้ยโดนสองคนไหมอ่าโดนสองคนนะครับมาดูเลเวลต่อไปกันบ้างนะครับอ่ามีธนูมีปุ่มแล้วก็มีลูกโบลิ่งนะครับโอเคงั้นเราวาดลงมานะครับฟันเฟืองตรงนี้ลูกโบลิ่งถล่มลงมาเรียบร้อยอันนี้เราต้องดันถังไฟลงไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเอาลูกกลมๆดันไปด้วยงั้นเราต้องวาดอะไรที่มันกลิ้งลงไปได้วืบกลิ้งลงไปดันถังลงไปตูมเรียบร้อยนะครับอ่ามาอีกแล้วนะครับหมัดยางยืดนะครับเราต้องกดสวิตช์ให้โดนอ่ะเอาเป็นวงกลมเลยละกันปึงเรียบร้อยหมัดยางยืดต่อตอร์ปิโด ฮ่าพวกแกอยู่ผิดที่ซะแล้วเพราะตรงนั้นมันคือสะพานกับดักนั่นเองกลิ้งไปเลยลูกปึงเจิด <laughs> อันนี้เราต้องกลิ้งลูกโบลิ่งนะครับแล้วก็ให้ไปโดนธนูแล้วก็จัดการเจ้าโจรซะปะลูกโบลิ่งไปเลยวืบลงมายิงธนูแบะเอาแล้วไงเลเวลสิบแปดเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับเราจะกดสวิตช์ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะต้องดันแท่นนั้นลงไปเหรอเดี๋ยวอ่างั้นเราสร้างเป็นสามเหลี่ยมปึ๊บอย่างนี้จึงแล้วเราก็สร้างเป็นแบบเหมือนวงกลมลงไปแล้วก็ดันไปเอาไม่ได้นะครับต้องสร้างอีกอันนึงปึ๊บลงไปเลยปึ๊บกดสวิตช์เรียบร้อยทำไมฉันถูกจับอีกแล้วเนี่ยโอ้โหโดนจับอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่ต้องใช้หมัดยางยืดอีกแล้วสินะนี่แน่ เอากระเด็นไปไหนเนี่ย อันนี้ให้โดนทั้งสองฝั่งนะครับงั้นเอาฝั่งขวาก่อนแล้วกันป้าบโดนไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งโดนไปด้วยเป็นยังไงล่ะโดนเป็นเพื่อนกันนะครับอันนี้เป็นลูกบอลไฟนะครับต้องโดนสองฝั่งงั้นเราวาดรูปคล้ายๆหมานั่งแล้วกันแล้วก็โดนทั้งสองฝั่งได้ไหมฟืบไปเลยลูกบอลไฟฟืบตูบตกลงไปเลย <laughs> โอ้มีปืนใหญ่ด้วยอันนี้น่าจะง่ายๆนะครับสร้างเป็นอันเดียวเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันฟึบแล้วก็โดนโอ้โหยิงไปเลยอย่างแรงอันนี้ต้องชิ่งให้โดนหนามใช่ไหมได้เลยงั้นเราวาดเป็นลูกศรดีกว่าลูกศรจิ้มลงไปเลยปึ๊บดีกระแทกกันหนามนะครับโอ้โหอันนี้ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลยนี่เอาไปเลยไม้เดียวก็พอปึ๊บ ล้มสามนะครับอันนี้มีลูกบอลไฟอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรดันลงไปนะครับมาเออเอาติดงานเมื่อกี้ลูกใหญ่ไปนะครับเอาลูกเล็กไปแล้วกันโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับอันนี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็สร้างแค่แท่งเหล็กก็พอใช่ไหมวาดรูปออกมาก็พอโอเคโดนทั้งสองคนไหมโดนไปหนึ่งโดนไปสองนะครับตกลงไปเลยอ่ามีระเบิด ที เอ็น ที อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีกล่องกั้นไว้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสร้างเป็นสามเหลี่ยมเป็นตัว เอ แล้วกันปึ๊บกระเด้งลงไปโดนไหมโดนนะครับ อันนี้เป็นระเบิดสองอันนะครับแล้วก็มีลูกกลมๆอยู่สองอันเพราะฉะนั้นเราต้องให้กลิ้งแยกกันลงไปไปเลยเอาไม่ลงแล้วครับลงสิเอาลงไปฝั่งเดียว <laughs> โอ้แต่โดนสอง <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยอ่ะมาอันต่อมาอันนี้แค่กดสวิตช์ก็พอใช่ไหมได้เลยเอาลูกกลมๆกลิ้งลงไปนะครับบืบตึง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 โดนสวิตช์ปืนใหญ่ระเบิดดี อันนี้สวิตช์อยู่ข้างล่าง ที เอ็น ที อยู่ข้างบนแต่ว่าช่องแคบมากเพราะฉะนั้นเราต้องวาดเป็นขีดนะครับให้มันลงมาฟึบขีดตึบโดดตูมเอาแล้วสองตัวข้างล่างที่ยืนคุยกันอยู่ล่ะเอา <laughs> มาจากไหนลูกบอลนะเธอคนเดิมโดนจับอีกแล้วหรอเนี่ยไม่เป็นไรนะครับต่อตอร์ปิโดคือฮีโร่เดี๋ยวจะช่วยเองเดี๋ยวจะสร้างลูกกลมๆนะครับกลิ้งลงไปทับโจรเลยปึ๊บจึ๊บดี เรียบร้อยนะครับโอ้โหดีนะไม่โดนตัวประกัน <laughs> อ่ะอันนี้มีสวิตช์อยู่ข้างล่างนะครับเราต้องยิงให้โดนนะครับเพื่อที่จะโดนธนูปึ๊บอ่ะสร้างเป็นวงกลมนะครับแล้วก็กดโดนสวิตช์ไปเลยอ้าวเอาเดี๋ยวเอาไม่โดนสวิตช์นะครับแต่โดนโจรแทน <laughs> อันนี้มีลูกกลมๆโดนขังอยู่นะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับเราต้องปลดปล่อยลูกกลมๆให้ลงมามาโดนหมัดของต่อตอร์ปิโดหมัดยางยืดมาแล้วปึ๊บวาดกดสวิตช์ลงมาโดนไหมจึกจึกยังครับยังไม่ลงปึ๊บมาแล้วโดนแล้วเรียบร้อยโอ้โหแย่แล้วมีสองฝั่งเราต้องไปทางฝั่งโจรนะครับอ่ะโอเคเทน้ำหนักไปทางฝั่งโจรโดนดีเฟิร์ฟอันนี้กดสวิตช์นะครับเดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่ามือยาวๆนะครับเหมือนแม่นาคแล้วก็กดสวิตช์ให้โดนปืนใหญ่ปื๊บดี ปืนใหญ่อาร์เซนอลคุกกี้มาติเน่อันนี้พวกแกไม่ร้อนกันบ้างเหรอเดี๋ยวฉันกางร่มให้มานี่อ่ะกางร่มให้นะครับวืบไปเลยปาบ <laughs> อันนี้เหมือน slope ชิ่งลงไปเหรอเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นลูกบอลกลมๆเล็กๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ระเบิดทำงานข้างบนโอเคกลมๆเล็กๆวืบมาแล้วก็กดสวิตช์ลงมาเลยระเบิดดี กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยอ่าอันนี้ก็กลิ้งเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ามีระเบิด ที เอ็น ที ที่เยอะกว่าโอเคเอาไปกินเลยเจ้าโจรสามหน่อทิกแท็กโทนะครับปื๊บดีกระเด็นไปพร้อมกันเลย อันนี้มีโจรอยู่สี่คนนะครับแล้วก็มีสวิตช์ระเบิดอยู่อันเดียวงั้นเราทำเป็นขีดลงไปฟึบมาเลยระเบิดตูมโดนไปสี่คนเลยนะครับเหมือนพวกโจรมันห่อเหี่ยวสู้ต่อตอร์ปิโดไม่ได้เลยยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะฉันเนี่ยกำจัดโจรอยู่แล้วดี อันนี้เราต้องช่วยตัวประกันนะครับต้องให้ชิ่งไปข้างบนไปโจรขึ้นไปข้างบนซักข้างบนเนี่ยมีของดีอยู่วืบปาบ <laughs> ของดีมากอันนี้มีกล่องอยู่ตรงกลางงั้นเราก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองวาดรูปดูนะครับว่าไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมไปเลยเจ้ากล่องเอาเดี๋ยวไปโดนตัวประกัน <laughs> โอ้ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นขอใหม่นะงั้นวาดเป็นเส้นขอบแล้วกันนะเพื่อไม่ให้โดนตัวประกันนี่ได้แล้วโอ้โหอันนี้ถ้ากดสวิตช์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ยงั้นเราต้องกดให้ถูกปุ่มนะครับปุ่มทางซ้ายดีไปเลยเจ้าโจรอ่ารู้สึกจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วอันนี้ต้องชิงให้โดนใช่ไหมงั้นทำเป็นวงกลมเล็กๆแล้วกันมันจะได้ไม่ติดโอเคเดี๋ยววาดดูนะครับบึ๊บบึ๊บเด้งไหมเด้งไหมอ่าลงมาค่อยๆจึงจึงจึงอ๋อติดติดติดลงไปลงไปสิลง <laughs> มันยังไม่ลงปึ๊บโดนโอ้โหโดนพอดีนะครับอ่าอันนี้มีหลุมตรงกลางนะครับตัวประกันอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราสร้างแค่สองฝั่งก็พอไปลงไปเลยปึ๊บดีโอเคไม่โดนตัวประกันนะครับอันนี้แค่ผลักกล่องลงไปใช่ไหมกล่องเหล็กเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะเราวาดไปก่อนปึ๊บลงไปโดนโจรทั้งสองปึ๊บดี อันนี้เป็นลูกโบลิ่งเหรอเอาลูกโบลิ่งไปโดนสองคนนั้นโอเคได้เลยงั้นเราสร้างมันสี่เหลี่ยมแล้วก็กลิ้งลงไปวืบป้าบโดนสองคนไหมเอาไม่โดนงั้นเอ่อเดี๋ยวเอาอีกอันนึงแล้วกันแถมปึ๊บไปเลยวงกลมอีกอันนึงเป็นลูกโบลิ่งแทน <laughs> งานอันนี้ว่างเปล่ามากไม่มีอาวุธอะไรเลยงั้นเราสร้างเป็นตัว เจ ดีกว่าปึ๊บแล้วก็กลิ้งลงไปให้โดนสามตัวนั้นดีเจ้าพวกโจรทั้งหลายโดนไปซะ โอ้โห อันนี้ด่านเหมือนมาริโอเลย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเออจะเป็นยังไง ถ้าเรากลิ้งอย่างนี้ เป็นตัวอย่างนี้ฟึบอ่ะกลิ้งลงไปไหม โดนสองคนเจอโดนอีกคนนึงชิงมาไหมโดน โอ้โห พอดีเป๊ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะแบนให้วืบไปเลยลูกโบลิ่งโดนไปหนึ่งแล้วโดนไปสองฟึบโดนไปสามคนที่สี่เตรียมตัวบอยแบนด์ไว้ล่ะ อ๋อมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวเองเหรอ แต่ว่าไม่เห็นอาวุธเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเป็นอะไรปุ๊บ โอ้
Oh my god.
เป็นธนู มีการเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอ่าด่านดันเสาอีกแล้ว จะโดนไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับบึ๊บไปดันดืบให้โดนทั้งสองคนนะครับ แล้วก็กลิ้งตกลงไปเลยดี อันนี้ดันลูกบอลนะครับ ให้โดนระเบิด ที เอ็น ที โอเค จัดให้วืบทำเป็นลูกกลมๆนะครับ แล้วก็กลิ้งลงไประเบิดอันนี้แค่กดสวิตช์ใช่ไหมได้เลย ไปเลยเลขหกปืบเลขนำโชคดีแด เออเดี๋ยวนะนี่มันด่านอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันโล่งขนาดนี้ต้องกลิ้งให้โดนใช่ไหมได้เอาเป็นตัวยูแล้วกันดึงดึงดึงเด้งลงไปพอดีไหมเอ้ยโอ้โหโดนพอดีเลย อ่าอันนี้ยิงปืนใหญ่ให้โดนสวิตช์แล้วคราวนี้สะพานก็จะเปิดลงมา โอเคง่ายๆงั้นทำเลยวืบไปตูมลงไปตึง โจรบอกว่าฉันยอมแพ้แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด